ไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สิบสี่ นะครับผม does และ did นะครับใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธต้องตามมาด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ และหลัง verb ช่องหนึ่งนั้นนั้นห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ห้ามเติม s ห้ามเติม ing แล้วก็ห้ามเติม ed นะครับ เช่นคำว่า he walks in the park walks นะครับ เติม s ได้ในประโยคบอกเล่า แต่เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธปั๊บ he doesn't walk in the park ดังนั้น walk ต้องตัด s ออกนะครับ ด้วยกฎไวยากรณ์ข้อนี้ข้อหนึ่ง Fly with English นี่ชื่อหนังสือนะครับ หน้าตาหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามภาพที่คุณครูนำมาลงไว้ในหน้าปก แล้วหน้าปกนะครับ คุณครูจะเขียนหมายเลขหน้าให้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขหน้าหน้า สิบสี่ นักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้ก็เรียนไปก่อน ก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูในห้องเรียนนะครับ จะทำให้ลูกเก่งขึ้นนะครับนะ เปิดหน้า สิบสี่ มาแล้วมาเปิดคลิปคุณ Krunan สอนดูไปด้วยเลยครับ อ่านว่าอะไรครับ U N I T อ่านว่า unit แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหน่วยหรือหน่วยการเรียนหรือบทนะครับ ในในที่นี้คุณครูแปลว่าบทก็ได้นะครับนะ ความจริงแล้วคำว่าบทมันมีคำว่า chapter คำว่า lesson lesson นะครับ แปลว่าบท แต่ในที่นี้ unit แปลว่าหน่วย หรือแปลว่าบทก็ได้นะครับ บทที่สองหน่วยการเรียนที่สอง in แปลว่าใน the ไม่ต้องแปลนะครับ นักเรียน the เป็น article article แปลว่าคำนำหน้า เหมือนที่คุณครูสอนในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าคำนามทุกคำในภาษาอังกฤษนั้น ถ้าเป็นเอกพจน์นะครับ ต้องมี a นำหน้าหรือมี the นำหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ให้เติม s สำหรับคำศัพท์ที่นับได้นะครับนั้น the ไม่ต้องแปลครับ in the classroom classroom ก็แปลว่าห้องเรียนนะครับ เพราะ room แปลว่าห้อง class แปลว่าเรียน classroom ก็แปลว่าห้องเรียน มาหัวข้อที่หนึ่งนะครับ มีรูปหูฟังอย่างนี้แน่นอนนะครับ อ่านว่า listening แปลว่าการฟัง เมื่อบอกว่ามาเรียนทักษะการฟังนะครับ คุณครูก็พยายามที่จะหาคลิปมาให้ฟังด้วย ดังนั้นฟังคลิปเสียงก่อนครับ
Unit two. In the Classroom.
Track.
twelve. Pages fourteen and fifteen. Listening.
A desk. A chair. A bookcase. A classroom. A computer. A cupboard. A board.
โอเคนะครับ ลูกได้ฟังสำเนียงฝรั่งไปแล้ว คราวนี้มาฟังสำเนียงไทยกันบ้างนะครับ A desk แปลว่าอะไรครับนักเรียน มีรูปให้แล้วแปลไม่ยากนะครับนะ A desk แปลว่าโต๊ะเรียนหนังสือ หรือนะครับก็คือโต๊ะเล็กๆที่ไว้วางโคมไฟ ไว้วางหนังสือนะครับ ที่วางอยู่ข้างเตียงตามโรงแรมต่างๆนะครับ อันนั้นเขาก็เรียกว่า desk นะครับนักเรียน A chair นะครับ แปลว่าเก้าอี้ A bookcase นะครับ แปลว่าชั้นวางหนังสือหรือตู้หนังสือ A computer นะครับ ก็ทับศัพท์เลยคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะครับนะ ถ้าเป็นหน้าจอนี่สมัยก่อนนะครับนะจอกลมจอแบนนี่นะครับ บางครั้งเขาก็เรียกว่าแล็ปท็อปนะครับลูกๆนักเรียนนะเขาเรียกว่าแล็ปท็อปนะครับโดยเฉพาะจอแบนสมัยนี้เรียกว่าแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าแล็ปท็อป cupboard นะครับ cupboard นี่ออกเร็วๆเป็น cupboard นะครับนะนักเรียนต้องพยายามฟังเสียงฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็จะอ่านว่า cupboard ไม่ใช่ cupboard นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ กระดานดำเนี่ยสมัยนี้เป็นกระดานสีเขียว หรือสมัยนี้ก็เป็นกระดานไวท์บอร์ดแล้วครับสีขาว แต่เขาก็ยังเรียกกระดานดำนะครับนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นกระดานดำนะครับ นักเรียนจะอ่านว่าบอร์ดก็ได้นะครับ หรือจะอ่านว่า board ก็ได้นะครับ ตามที่ฝรั่งเขาอ่านเมื่อกี้ board อันนี้เป็นกระดานนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้บริหารนะครับเขาก็เรียกบอร์ดเหมือนกันนะครับนะ บอร์ดผู้บริหาร classroom นะครับ ห้องเรียน โอเคนะครับเอาส่วน cupboard นะครับ เมื่อกี้คุณครูลืมบอกไปว่ามันแปลว่าตู้ตู้กับข้าวก็ได้นะครับนะตู้เสื้อผ้า ซึ่งตู้เสื้อผ้านี่จริง ๆ แล้วมันจะมีคำศัพท์เฉพาะของมันก็คือ wardrobe นะครับ wardrobe แต่ว่า cupboard ก็ยังแปลว่าตู้เสื้อผ้าได้นะครับ ตู้อเนกประสงค์ได้หมดนะครับ cupboard ต่อไปนะครับมา listen and point listen นะครับ แปลว่าฟัง and แปลว่าและ point แปลว่าชี้นะครับนะชี้คือให้นักเรียนฟังเสียงแล้วก็นักเรียนชี้ลงไปนะครับว่าที่เสียงพูดออกมาเนี่ยภาพมันอยู่ตรงไหน ดังนั้นนักเรียนมาฟังคลิปคลิปเสียงกันก่อนนะครับ ซึ่งที่คุณครูสอนนะครับนะในห้องเรียนคุณครูอาจจะเอาคลิปเสียงมาให้ฟังก็ได้ หรือถ้าคุณครูคนไหนไม่ได้เอาคลิปเสียงมาให้ฟัง นักเรียนก็มาฟังคลิปเสียงจากคลิปที่คุณครูสอนก็ได้นะครับ
Track thirteen. Listen and point.
A desk.
A bookcase. A chair. A computer. A cupboard. A board.
เมื่อกี้นะครับคุณครูได้ยินว่าเออแชร์นะครับนะคุณครูลืมเขียนให้ ดังนั้นก็มาเขียนกันสดๆเลยนะครับ a chair นะครับนะก็คือเก้าอี้นั่นเอง ถ้าใส่ a นำหน้านี่คือเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับนักเรียน แต่ถ้าไม่ใส่ a นะครับ เติม s ก็ถือว่าเป็นเก้าอี้หลายตัว นี่นะครับ a chair อยู่ตรงนี้ A bookcase นะครับ ตู้หนังสือหรือชั้นวางหนังสือนะครับ a cupboard นะครับ หรือ cupboard นั่นเองนะครับ ตู้อเนกประสงค์ตู้เสื้อผ้า a board นะครับ หรือ a board นะครับฝรั่งอ่านเป็น a board ที่คุณครูเขียนตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนี่คือทางคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นเป็นตัวใหญ่ให้เลยนะครับลูกๆนักเรียนก็ไม่เป็นไรนะ ตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้ แต่ถ้าเป็นประโยคนะครับ อย่าลืมตัวแรกต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ไม่ได้แต่งเป็นประโยคนะครับ อันนี้แค่เป็นหนึ่งคำศัพท์เท่านั้น A computer นะครับ A desk a chair นะครับ a bookcase อันนี้คุณครูเขียนให้แล้วนะครับ แต่สำหรับลูกๆที่ใช้หนังสือในหนังสือไม่ได้เขียนให้นะครับ โอเคครับผม วันนี้คุณครูอภินันท์เตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า สิบสี่ เท่านั้นนะครับ เป็นการเบิกฤกษ์วันแรกในการมาสอนไลฟ์สดแล้วก็ไปตัดต่อลงเป็นคลิปคลิปลงไปนะครับนะในช่อง Krunan Channel นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ปกครองนะครับนะทั่วประเทศที่เปิดมาเจอคลิปการสอนของกระผมนะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะกระผมจะนำไปลงทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งช่องสีส้มสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ สีเขียวอะไรก็ว่าไป สโลแกนการสอนของช่องกับผมนะครับกระผมจะใช้สโลแกนว่าแปลให้ทุกคำศัพท์ครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลลงไปแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ แล้วก็มีมอตโต้หรือว่ามีคำคมประจำช่องเอาไว้นะครับว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ สิบห้า นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ